สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีนะครับทำเซนเซอร์ครับ ใน YouTube ครับ ที่เตรียมก็คือวิดีโอที่อัปโหลดไปที่ YouTube แล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะ edit นะครับเดี๋ยวผมให้ดูละกันเนาะ นะครับอันนี้ผม ได้อัปโหลดไปแล้วนะครับผมแต่เป็นเซตเป็น private ไว้อยู่นะครับ private ไว้อยู่นะครับ footage ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะลองทำเซ็นเซอร์ตรงป้ายนะครับป้ายของรถกระบะสีเหลืองนะครับ โอเคไหมครับอาจจะไม่ perfect นะครับแต่เดี๋ยวผมลองทำดูละกันผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับผมรู้ว่ามันทำได้แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้นะครับมาที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ นะครับ อ้าวเขาบอกว่าให้ใส่ เขาบอกว่าให้ใส่อะไรนะ flash โอเคมาแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น Original นะครับฝั่ง Preview ก็จะเป็นที่เราใส่เซนเซอร์นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนมันได้นะครับผมโอเคไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรา มา ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราผมเลื่อนมาตรงนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับโอเคไหมครับ ตรงข้างบนแล้วกัน <laughs> นะครับ ลองดูนะครับมันจะมี Quick Fix นะครับ ก็จะมี Auto Fix แล้วก็มี Stabilize นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเขียนว่า Filter นะครับนี่คือเซนเซอร์นะครับ นี่คือเซนเซอร์ เอาไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ครับ <laughs> Blurring นะครับ Blurring Effect นะครับ Blurring Face นะครับแล้วก็ Custom Blurring นะครับ มันมี2วิธีก็คือ ถ้ามีหน้าเนี่ยเขาจะ detect หน้าแล้วก็จะเป็น auto detect แล้วก็จะเป็นเบอร์ให้เลยนะครับผม Apply ปุ๊บเขาก็จะหาหน้าของคนนะครับแล้วทำให้มันเบลอ ในนี้น่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่มีเขาก็ไม่เบลอให้นะครับเราก็เอาออกไปเลยนะครับแล้วเราก็จะเลือกนะครับไม่ให้เลิกนะครับเราจะเลือกเบลอแบบ custom blur นะครับ เราก็มา edit นะครับ เราหา object นะครับ เนี่ยครับหา object นะครับ ว่าจะเอาทั้งคันแล้วกันนะครับสีเหลือง สมมุติว่าผมจะ follow รถคันสีดำ นะครับ ผมให้เบอร์เลย คันนี้ นะครับ นะครับให้มันเป็นจุดๆนะครับสมมติว่าอย่างนี้ปุ๊บเราหลุดแล้วเราก็เอามาที่ตรงนี้นะครับ โอเคไหมครับ หลุดแล้วเราก็เอามาที่ตรงนี้ นะครับให้มันมีจุดๆไปนะครับตรงสีแดงตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับ โอเคแล้วครับตรงนี้ก็หายไปก็ตรงนี้ก็ไม่เอาแล้วนะครับ สมมติว่าเราเพิ่มตรงนี้ล่ะ นะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ สีเหลืองรถสีเหลือง ผมใส่เซนเซอร์จากตรงนี้แล้วกันนะครับเซนเซอร์ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็เลื่อนมานะครับ เราก็เลื่อนไปนะครับ ตรงนี้ขยายหน่อยไหมครับ นะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับไปเรื่อยๆเลยครับตามไปเลยครับ โอเคไหมครับผม นี่คือวิธีการเซ็นเซอร์ใน YouTube นะครับถ้าเสร็จแล้วเราก็ไปกด Done นะครับผมแล้วก็เราก็ไปดู ครับแล้วก็กด save ครับอันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับเขาบอก โอเคครับ วิธีการทำเบลอนะครับก็คือเซนเซอร์ ใน YouTube นะครับอย่าลืมนะครับอัพแล้วอย่า publish เลยนะครับก็คืออาจจะเป็น unlist หรือไม่ก็เป็น private ไว้ก่อนหรือว่าเป็น schedule ไปก่อนแล้วก็ไป edit ทำเซนเซอร์ก่อนนะครับแล้วค่อยเป็น publish ไปนะครับผมโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนึงครับกับหมูทดลองครับอย่าลืมติดตามนะครับผมบ๊ายบาย
Get up! Get up! Get up! Get up!